มาจ้ะ
ตั้งแต่ละพุง
มาแล้วเหรอ ขอบคุณครับ เก่งจัง <laughs>
ก็ ก็ไปเองนะ ผู้น้องจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมสุขคนนะจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วในช่องเอ๋ทำกินกินได้แซ่บเสย มื้อนี้พ้อกับแม่เอกับน้องอะไรครับ
ประตูครับ
โปโต้ทำตัดทรงผมใหม่แล้วครับวันนี้ <laughs> ตัวเล็กกว่าเดิมอีก มื้อนี้แม่เอได้อัน ตำซั่วกุ้งสดจ้ะพี่น้องจ้าตำเองเนาะ เส้นเหนียวนุ่ม จะแซ่บหลาย แล้วก็สิมีแคบหมูนะจ๊ะพี่น้อง แคบหมูแก้ม
ไหน
ผักก็สิมีอันนี้จ้ะแคบหมูครับ แล้วก็สิมีผักก็สิมีอัน กะหล่ำกับไอ้ ผักไอ้ ใบกระถินเนาะจ้ะนิดหน่อย ของน้องโตก็สิมีอัน ข้าวปุ้นนี่จ้ะ <laughs> ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึงแล้วก็มีกุ้งเนาะ กุ้งลวกให้เพิ่น เอากินลูก
แดงกากา
อันนี้ไม่แกะให้ อ่ะนี่นะ ก่อนสิไปกินก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า
กุ้ง
เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ มาจ้ะแซ่บๆนำกันเลย เอ้าเป็นไรอ่ะ กินได้ไหมของโต้นะ
กิน
นี่จ้ะพี่น้อง น้ำอยู่ใส่ละน้ำมัน
มันงูเลย
เอากุ้งก่อนเลยนี่พี่น้อง
โอ้ย
เป็นสับ
งูบาบาบา
<laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> ไม่ต้องยิ้มขนาดนั้นก็ได้ มันเฉา อร่อยไหม เผ็ด
บ่เผ็ด
บ่เผ็ด ขออนุญาตใส่ทั้งช้อนทั้งมือได้จ้ะพี่น้อง ไม่จ้ะ
ตั้งแต่ละพุง
ครับ อ๋อ มันไม่ถึงเดี๋ยวแม่เอาโต๊ะเข้าไปให้อีกมั้ง กินอันนี้ลูก อันนั้นแม่ไม่ได้ใส่ปลาร้านี่กินอันนี้ นี่กินอันนี้ อันนั้นไม่ได้ใส่ปลาร้ามันไม่นัว อาจจะมีเสียงเพลงรบกวนในจักหน่อยได้จ้ะพี่น้อง ข้างบ้านเขาเจ้าเปิดเพลง หลังแห้ง
เสียงดัง
เสียงดังเนาะ
ใช่ไหม
ครับ แซ่บไหม
อืม <laughs> อยู่ เดี๋ยวก็ลุก
แล้วตัว
ไม่เดี๋ยวก็ตก
เออตื่นเพราะว่าพี่น้องเห็นสิ่งข้าวปุ้น ไปไหนกินน้ำเหรอ เอาน้ำให้แม่กินด้วยนะ มาแล้วเหรอ ขอบคุณครับ เอาน้ำให้แม่กินพี่น้องจ้า มันจะคว่ำค่ะ เผ็ดเนาะ ตัวกินได้ยังน้ำอ่ะ
นี่แหละ
กินละเอาไว้นี่เนาะ โอ้เผ็ดสุดยอดของตัวเผ็ดไหมเนี่ย
ผิด
ตัวไม่เผ็ดเลย
อ่ะ
เก่งจัง <laughs>
ก็
อะไร
ตัวก็ว่า ก็ว่า ก็ว่า ก็ตัวไม่ปากไก่ก็ว่าไม่ปากไก่ อืม
ตัวไม่ปากใหญ่ตัวปากเล็กเหรอ ไม่ปากเล็กไม่ปากใหญ่เหรอ
เย็บ
อะไร
ตัวนี้
มันโดนฟันเหรอ ทำเบาๆสิลูก ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอาเข้าปากนะ
รถ
ระวังมันดีดตานะ
กูปะเต่า
หืม
เต่า
เอา
ปลาดาวมันจะอยู่ในน้ำปลาดาวมันจะอยู่ในท้องฟ้า
ในท้อง ดาวอยู่ในท้องฟ้าเหรอ แล้วปลาดาวล่ะอยู่ที่ไหน โอ้ โอ้ ข้าตาบอก
อยู่ที่
อันกินให้หมดก่อนค่อยพูดลูกกินให้หมดก่อนค่อยพูดนะ
ปลาดาวอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ทะเลครับ ครับ แซ่บหลาย เผ็ด เผ็ดมากเลย คุณอิมเพิ่น บ่กิน บ่กินน้ำเนาะตัวเนาะ
เป็นละ พิมพ์เป็นละ
พี่อิม ท้องเสีย พี่อิมก็เลยไม่กินด้วย พี่อิมปวดท้อง ระวังมันโดนน้ำมันโดนพริกนะ ไม่ค่อยกรอบนะ เห็นไหม กินน้ำเลย มันโดนพริกไงเนี่ยมันโดนน้ำส้มตำเนี่ย มันก็เลยเผ็ด
โอ้ยกินแต่โมดำ โอ้กินแต่แหละ อยู่ในนี้เรามีโลนาวานาวานามา
ขอบคุณนะพี่น้อง
มันน้ำ เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย มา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  มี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  มีมีมี
แซ่บแซ่บ
M I M K M I K M I K M I K M M I K M M I K M K I K M I K A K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  T P.
จะ พริกบัดเนี่ย พูดอะไรเนี่ย ร้องเพลงอะไร อะไร เป็นไร เป็นไร ตัวสุดท้าย
ช่องน้องอะไร
ช่องน้องโฟโต้
ช่องน้องประตูตา ว่างกดติดตาม
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องโฟโต้หน่อยเด้อครับนะ
บ๊ายบา ย ครับ
น้องโฟโต้ Channel ครับ
บ๊ายบา
ช่องเพิ่นพี่น้องจ้ะ
ย
แม่เฮ็ดช่องให้เพิ่นนำนะแต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดให้เพิ่นดอก เพิ่นก็เล่น เว้าเป็นน่ะนะ ติดตามช่องน้องโฟโต้หน่อย Channel หน่อยเด้อครับเพิ่นว่า ทำอะไรลูกทำอะไร แซ่บหลายพี่น้องจ้ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
มันแซ่บมันเผ็ด
แซ่บแห้ง รสชาติขนาด สดน้ำกัน เอายังอิ่มหรือยังเนี่ย ขอกินน้ำหน่อยนะ ไปแล้วเนาะ จ้าครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้าที่เขามาติดตามรับชมแม่เอเนาะมื้อนี้ก็อาจจะ เป็นคลิปสั้นๆแต่ว่าก็วุ่นวายแหน่จักหน่อยเนาะจ้าพี่น้องจ้า มีอันตัวป่วนเนาะ จ้าจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เอแหน่เด้อจ้าฝากช่องอะไร
น้องน้องดู
ช่องโฟโต้น้อย Channel ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่องเอ๋ทำกินกินได้แซ่บเสยครับ
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ อ่ะพูดสิ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
ก
ด้วยนะครับ
อะไรครับ
ขอบคุณคร
คัรับ
บขอบคุณครับก่อนขอบคุณคร
คั
บไปเลย
รับ
จ้าจังไดกะ เมย์กำลังโฟโต้กันสิขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย